Yo what's up อีกแล้วกับ ชื่อเกมอะไรวะ ลืมแล้ว นั่นแหละ Car อะไรสักอย่าง Simulator นั่นแหละ Car Mechanic อะไรสักอย่างนะ ลืมชื่อเกมแล้ว มา นี่ quest ย่อย เรามา story ดีกว่า กับรถเจ้าคุณปู่ นี่ รถเจ้าคุณปู่ ไป เริ่มภารกิจกันดีกว่า เจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่ขึ้นหอยก่อนเลย เขาเรียกหอยใช่ไหม ขึ้นลิฟต์ก่อนเลย ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ เปิดเครื่องมา เป็นเครื่องยนต์4สูบขนาดเล็ก อาการมันเป็นจังได โอเค แน่นอนครับ ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่แล้วครับ เช็คเบรก เช็ค coolant เช็ค power โอเค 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 ได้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  เดี๋ยวจะตรวจสอบให้อย่างละเอียดเลยครับ ลูกพี่ครับ ขั้นแรก เราต้องถ่ายน้ำออกก่อน ทุกอย่างที่เป็นน้ำดูดออกให้หมด รถ quest หลักมาก็ต้องเปลี่ยนถ่ายของเหลวกันหน่อย ไม่มีถังพักหม้อน้ำเหรอรุ่นนี้ เอ้ย ไม่มีถังพักน้ำว่ะ ไม่มีว่ะ โอเค ขอยกขึ้นถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเลย อันนี้งานเก่าๆลบไป เคลียร์พื้นที่ โอเค เรียบร้อย ตัวโล่งว่างเปล่า มา ถ่ายน้ำมันเครื่อง 3 2 1 แชะ เหมือนถ่ายรูป โอเค เรียบร้อย เก็บ ไหนดูซิข้างใต้สถานการณ์เป็นเยี่ยงไรบ้าง ข้างใต้ดูโอเค รู้สึกปัญหาหลักๆจะอยู่ที่ข้างบนนะ ข้างหลังโอเค ปัญหาหลักๆอยู่ที่ข้างหน้า ท่อนบน โอเค ท่อนล่างไม่น่าจะมีอะไร แน่นอนครับ หม้อน้ำ 1 ชิ้น เอ้ย ลืม mark ก่อน กด X เพื่อ mark อันนี้ด้วยอีกชิ้นหนึ่ง อย่าบอกอันนี้ต้องยกนะ ต้องยก ลืมถอดเมื่อกี้ยกใหม่ อันนี้1ชิ้น กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็เอาลง อันนี้1ชิ้นถอด เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ต้อง กี่เปอร์เซ็นต์วันนี้เมื่อกี้ อ๋ออันนี้มันคือ 3% มาแล้วก็เข้าโหมดถอดเหมือนเดิม นี่ 9% มาร์กไปแล้วก็ถอด อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรถอดได้เลย อันนี้ 2% มาร์กแล้วก็ถอด 14 มาร์กแล้วก็ถอด หมดยังอย่าบอกมีแค่นี้นะไม่เชื่อนะ ในเครื่องไม่มีอะไรเหรอ เครื่องมันดูสะอาดนะแต่ว่านะ โอ้ไม่นี่ มีปลั๊กหัวเทียนมีโอ้โหมีปรับน้ำมันข้างหลังด้วย มาร์กแล้วก็ถอด เมื่อกี้มาร์กแล้วก็ถอด หัวเทียนเป็นไงบ้างไอ้หนู หัวเทียนเน่าหมดเลย4หัว1 2 3 4ถอดไปลืมท้ายรถ มาก่อนถอด โอเค ครบยัง ภายในเครื่องมีอะไรบ้างในเครื่อง อยากรู้ว่าในเครื่องต้องทำไงบ้าง โอเคน่าจะครบแล้วล่ะ แต่แล้วนะก็ดูใหม่ดิ เดี๋ยวไปซื้อของหลายรอบ นี่ ครบเห็นไหม ตามจุดสีฟ้าเอ้ย ไม่หมด ข้างใน มีข้างในอีกชิ้นหนึ่ง เอาวะ เอาวะต้องยกรถวะ อะไรอ่ะน่าจะเป็นไอ้เฟืองไดสตาร์ทแน่เลย เนี่ย ดูที่คลัตช์เนี่ยที่คลัตช์เนี่ยถอด นานๆได้มาถอดยกคลัตช์กับเขาสักที ถอดเพลาก่อน เกียร์เอาเกียร์ออกไปแล้วก็เจอคลัตช์และ คลัตช์ ถอดไงอะ ต้องถอดอันนี้ก่อนดิ ใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมไม่ mark ก่อนถอดอะ mark แล้ว แล้วก็ถอด นี่คลัตช์เน่าหมดแล้วเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ โอเคพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไร เมื่อกี้เรา mark คลัตช์แล้วใช่ไหมน่าจะ mark แล้วแหละไปซื้อของกันดีกว่า โอเคเรียบร้อย ไปประกัดกันดีกว่า หรืออีกชื่อคือประกอบ เฮ้ยรถ quest ดิ quest นี้ต้องยกเกียร์เลยนะ ยกเกียร์ยกคลัตช์ ขันน็อตไม่กี่ตัวก็เสร็จ ใส่กรอง ใส่ไดสตาร์ทเมื่อกี้คือ กรองน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วใส่ไดสตาร์ทต่อ แล้วก็ นี่อะไรอ่ะ กรองอะไรอย่าง ก็ถังดักไอ้น้ำมันเครื่องว่า มีของอย่างนั้นด้วยเหรอ คงจะมีละมั้ง โอเคเสร็จแล้วเอารถลง ที่เหลือก็ข้างบนอย่างเดียว โอเค ต่อไปก็หัวเทียน4หัว ก็ ปลั๊กหัวเทียน1เส้น โอเคทีนี้ก็มาท่อนหน้า เฮ้ยเดี๋ยว หัวน้ำไว้ทีหลังเดี๋ยวมันเกะกะ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนสายพานข้างในด้วยเหรอ แย่ว่ะเราซื้อของไม่ครบไงเลย เน่ามาเลยโอ้ไม่นะเรายังซื้อของไม่ครบ โอ้ no มาร์ค ไปซื้อใหม่ นะเรา ถึงมาร์คใหม่ถูกละ โอเค3ชิ้นซื้อเอาคอมหายอยู่นี่ ประกอบ เฮ้ยเอาอะ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่พอเล่นไปเล่นมามันก็ลื่นๆคลีนๆง่ายๆงานสบายๆแค่รู้ว่าระบบอะไรใช้ยังไงแค่นั้นหรอก ครบยังครบแล้วนะมานะมานะ ครบแล้วใช่ไหมไม่ต้องต่อท่ออะไรนะ เช็คของในเป๋าดิเหลืออะไรบ้าง โอเคทุกอย่างครบที่เหลือก็เติมน้ำโน่นนี่นั่น เหมือนมีอะไรหายไปหนึ่งอย่าง โอเคเหลือสองอย่าง ก็คือฟิว ที่เราไม่ได้ดูฟิวนี่ว่า โอเค mark ไปซื้อฟิวกัน ปิดฝา เฮ้ยอะไรจะสะดวกขนาดนั้น เช็ค ครบหมดไหมเหลือถ่ายน้ำมันเครื่องกับน้ำมะนาวเขียนน้ำมันเครื่องเราดูดมาแล้วเหลือแค่เติมอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เริ่มจาก เติมน้ำมันเบรก มันเติมนานยังวะ ถังนิดเดียวเองลินแป๊บเดียวก็คงจะเต็มแล้วมั้ง เฮ้ยล้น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  ทักนิดทักหน่อยไม่ได้ล้นใส่ทันทีเลย ล้นยัง โอเคพอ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 ล้นเท่ากับเต็ม น้ำมัน power ถ้าไม่มีน้ำมัน power เราก็เผาเยอะอย่างเดียวเลยต้องเยอะอย่างเดียวเลย โอเค แม็กเต็ม น้ำปัดน้ำฝน เทลงไป บางทีเราแทบจะไม่ได้เติมในน้ำปัดน้ำฝนเวลาเอารถไป เปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยร้านเขาก็จะบริการ เติมน้ำมาให้เรียบร้อย เราแทบไม่ได้เช็คเองเลยเติมว่าน้ำ เอาน้ำเขียวไป ครบหมด นี่เป็นไง นี่ติ๊กถูกนี่ confirm order เป็นไง ได้มา 2,600 เสร็จเรียบร้อย ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละ ซ่อมนานๆ ซ่อมสักคันหนึ่งก็พอ ไอ้ story อ่ะ เพราะงานมันยาว ไปละ bye จ้า